สวัสดีครับ กลับมาพบกับโปรเจกต์ สามสิบ วัน สามสิบ ซองสุ่มไม่ซ้ำแบบกันอีกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้วันที่ สิบแปด ผมมากับซองนี้เลยครับ นี่ การ์ด Match Attax Bundesliga เยอรมันฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ซองนี้บางเฉียบเลยครับ มีแค่ ห้า ใบเท่านั้นครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนเปิดการ์ดเปิดสติ๊กเกอร์ Bundesliga ทีไรมักจะประสบความล้มเหลว ไม่ค่อยจะได้ตัวดังสักเท่าไหร่ครับ ซองนี้ผมเลยไม่คาดหวังครับ จะได้ไม่ผิดหวัง แต่สำหรับคนทั่วไปแล้วเนี่ย ซองนี้ส่วนใหญ่เขาตามหาอะไรกัน เขาตามหาการ์ด Rising Star Florian Wirtz ครับ กองหน้าของ Leverkusen เพราะว่าเป็นใบ Rookie Year ครับ เป็นการ์ดใบแรก Match Attax ใบแรกของเจ้าตัว นอกจากนี้ครับ ใบที่คนตามหาตามเก็บกันอีกใบหนึ่งก็คือการ์ด Limited Edition ของ Erling Haaland ใบนี้สวยจริงๆครับ ต้องบอกว่าสวยทะลุกรอบเลยก็ว่าได้ ทะลุกรอบยังไงเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูครับ นี่ครับ สวยจริงๆครับ ทะลุกรอบทองออกมาเลยครับ ซึ่งโอกาสได้ใบ Limited Edition เนี่ย หนึ่งใบต่อ ห้าสิบซอง โอเค เรามาดูกันเลยครับว่าผมจะโชคดีกับเขาบ้างหรือยังครับสำหรับการเปิดซอง Bundesliga โอเคครับ มาแล้วครับ ใบแรกครับ มาลุ้นกันเลย ดอร์ทมุนด์ครับ เป็นโทเกนฮาซาครับ นี่ ตัวเก่งเลยครับของดอร์ทมุนด์ใบต่อไปครับ มีแค่ห้าใบเท่านั้น จบเร็วแน่นอน ใบต่อไป เป็นท็อปรักครับ เบเมน ใบถัดมาครับ โอ้เป็นใครครับเนี่ย บูบาร่า ทีมซังเปาลีเหรอครับ เป็นทีมนี่ลีกาทูครับ ต่อไป อุ๊ย ใบฟอย ใบฟอยโลโก้ดอร์ทมุนด์โอ้ใบโลโก้เป็นฟอยสวยเลยครับ โอเคนะครับเนี่ย แจมแจมเลยครับ ได้ดอร์ทมุนด์ด้วยทีมของฮาแลนด์ และใบสุดท้าย ฟรอยอีกเช่นกันเอาแล้ว Limited Edition หรือเปล่า เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้วเป็นโอ้ Bundesliga Legend ครับ ชาบุมคุม ตำนานเกาหลีของสโมสรแฟรงก์เฟิร์ต โอ้ยซองนี้ถือว่าดีครับ เดี๋ยวผมเช็คนิดนึง Legend นี้โอกาสออก นี่ Bundesliga Legend โอกาสออก หนึ่งใบใน สิบหก ซอง โอ้โห แจ็คพอตครับ ได้ชาบุมคุม สวยงามครับ และได้โลโก้ดอร์ทมุนด์ด้วย ได้ใบฟอยล์สองใบเลยครับ โอเค ซองนี้ถือว่าดี ถือว่าผ่านเลยครับ ก็ถ้าใครชอบชมการเปิดซองสุ่มแบบนี้เนี่ย ช่วงฟุตบอลโลกครับ ผมมีเปิดซองสุ่มให้ชมกันได้ทุกวันครับ ยังไงก็กด Subscribe กดติดตามจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ